เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่กันบนหน้า Lightroom นะครับเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับโทนที่ผมวิจัยมาแล้วว่าเหมาะกับ Instagram นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำกันเลยครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวผมจะกดเป็น preset ให้ดูนะครับเพราะว่าผมเซฟเป็น preset เอาไว้ด้วยนะครับนี่ IG นะครับปุ๊บจิ้มเข้าไปก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับนี่เดี๋ยวเราไปดู before after ครับฝั่งซ้ายคือ before นะครับฝั่งขวาคือ after นะครับโทน IG เนี่ยจะออกแนวฟุ้งๆเหมือนมีฟิล์มเคลือบนิดนึงนะครับก็สวยดีครับใครชอบเนี่ยสามารถปรับตามได้เลยครับสำหรับโทน IG ที่ผมวิเคราะห์มานะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ารายละเอียดของโทน IG มันมีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Lightroom เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับปรับตามได้เลยครับเหมือนกันเป๊ะครับ เราเริ่มจากอย่างแรกครับก็คือ temp นะครับเปิดมาที่บวก29นะครับตรงนี้บวกลบน้อยกว่านี้นิดหน่อยได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแต้มสีนะครับคือลบ9ครับ Exposure นะครับตรงนี้ผมไม่ได้ปรับนะครับเพราะว่าแสงสว่างของภาพนี้มันโอเคอยู่แล้วนะครับส่วนใครภาพมันมืดจะปรับขึ้นหรือดึงลงก็ย่อมได้ครับตามที่ชอบได้เลยครับค่าถัดมาครับคือในส่วนของค่า contrast นะครับ contrast เนี่ยจะถูกปรับลบที่12นะครับ ถัดมาครับเป็นในส่วนของค่าไฮไลท์ครับไฮไลท์นะครับลบที่31ครับแล้วก็ค่า Shadow นะครับทำการบวกขึ้นมาที่30นะครับ Shadow เนี่ยคือค่าเงานะครับใน Lightroom มือถือมีเหมือนกันแล้วก็ White กับ Black นะครับสีขาวเนี่ยบวก10สีดำลบ5นะครับ เสร็จไปครับ มาดูในส่วนถัดไปครับตรงนี้ถ้าเป็นใน Lightroom เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือให้จิ้มไปที่หัวข้อ Effect นะครับจะเจอกับ Clarity นะครับ Clarity เนี่ยเปิดที่บวก19นะครับแล้วก็ค่า Dehaze นะครับหรือว่าค่าลบหมอกควันไม่ปรับนะครับเอาไว้ที่0แล้วก็มาดูในส่วนข้างล่างครับถ้าเป็นเวอร์ชันโทรศัพท์มือถือให้กดไปที่หัวข้อสีนะครับจะเจอกับหัวข้อ White Balance นะครับกับ Saturation นะครับตรงนี้ให้เปิดในส่วนของ White Balance เนี่ยขึ้นมา 24 นะครับแล้วก็ในส่วนของ Saturation นะครับที่ลบ12นะครับ เสร็จแล้วครับมาดูในส่วนของ Tone Curve กันครับตรงนี้ใครใช้เวอร์ชันโทรศัพท์มือถือนะครับก็ให้จิ้มเข้าไปที่ Curve ได้เลยนะครับมันจะมีเขียนอยู่ว่า Tone Curve นะครับรู้สึกว่าจะเป็นหัวข้อแสงครับเข้าไปปุ๊บให้ปรับสีแรกนะครับสีเดียวนะครับไม่ต้องไปเลือกสีอื่นนะครับสีแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น จุดสีขาววงกลมๆนะครับใน Lightroom โทรศัพท์มือถือนะ ให้ดึง curve แบบนี้ครับจุดแรกนะครับที่อยู่ล่างสุดให้ดึงขึ้นมานิดนึงแบบนี้ครับแล้วก็ให้จุดเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วดึงลงมาให้มันโค้งลักษณะนี้ครับ จุดเพิ่มตรงเกือบๆสุดท้ายอีก1จุดครับ ดึงขึ้นมา แล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยมี 2 จุดเห็นไหมครับ เราสนใจแค่จุดขวาจุดเดียวครับ จุดนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ให้ดึงจุดขวาเนี่ยลงมาอยู่ตรงนี้ครับ ก็ดึงไงก็ได้ครับ ให้ลักษณะเส้น curve เนี่ยมันโค้งประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ใครอยู่ในหัวข้อโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้ไปที่หัวข้อรายละเอียดครับ ให้เปิด Sharpening นะครับ ขึ้นมา 40 นะครับ หรือว่าความคมนั่นเองครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็เปิดค่า Noise Reduction นะครับ ขึ้นมาสัก 14-15 ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลดจุดรบกวนสีนะครับ เปิด Color ที่ 17 ครับ ที่เหลือก็เป็น 50-50 แบบนี้ครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการ mix สีกันบ้างครับผม mix สีนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่า hue นะครับ เราจะดึงสีส้มนะครับ -7 สีเหลืองนะครับ -25 สีเขียว -100 นะครับแล้วก็ในส่วนของ saturation เนี่ย สีแดงบวก 15 สีส้ม -20 สีเหลือง -50 สีเขียว -60 นะครับ แล้วก็สี aqua สี blue สี purple เนี่ย -100 หมดเลยนะครับ ทั้ง 3 ค่า แล้วก็มาเจนต้าเนี่ย -60 ครับ ในส่วนของ Luminance นะครับ ตรงนี้ให้เปิดค่าสีแดงนะครับ บวก 25 แล้วก็สีส้ม 25 สีเหลือง -10 ครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับโทน Instagram โทนนี้ที่ขึ้นให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับอ่ะลองปรับตามกันดูครับ ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์เอาไว้ครับ หรือว่าถ้าอยากได้เป็น preset เนี่ย เดี๋ยวจะหาเวลาเซฟแล้วก็เอาไปอัปโหลดไว้ให้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ